สวัสดีวัยรุ่น วันนี้จะพามาดูนะครับ อันนี้น่าเป็นแคร้งพีเซ็กนะครับ ปัญหามันก็คือ อันนี้ผมเดาว่า น่าจะกางขาดมานะ เนี่ย ไอ้ตรงร่องเนี้ยที่มันเป็นร่องเป็นตัวกันน้ำมันเครื่องแตกหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้แตกนะครับ อ่า อันเนี้ยไม่ต้องทิ้งนะครับ มันสามารถทำได้ทุกอย่างแก้ไขได้ครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปทำนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอามาให้เพื่อนๆดูครับว่า หลังจากที่มันแตกมาขนาดเนี้ยนะครับ เละขนาดเนี้ย มันซ่อมได้ไหมแล้วเสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นไงครับ แล้วเดี๋ยวตามมาดูครับ แทนแทนแทน เสร็จแล้วมาดูกัน อันนี้เป็นแคร้งพีเซ็กนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ที่ผม รับลูกค้าไว้นะ จะซ่อมให้ที่มันแตกนะ มาดู นี่ เห็นไง เนียนไหม ของเก่ามันแตกหมดเลยนะ เกลียวนี่หายหมดเลย เกลียวนี่เสียหมดเลย ผมเลาะทิ้งนะ เลาะทิ้งแล้วก็เชื่อมกัดใหม่นะ อันนี้ก็ทำให้มันใกล้เคียงเดิมมากที่สุดอะนะครับ อันนี้มันหักหมดเลยนะ ของเก่าอะเนี่ยผมทำขึ้นมา ใกล้เคียงเดิมมากที่สุดอะครับ ผมว่ามันใกล้เคียงเดิมแหละ เหมือนเดิมเลย ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เมื่อคลิปที่แล้ว เมื่อคลิปที่แล้วก่อนเนี่ยผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ตัวนี้มันก็แตกเหมือนกันนะ เนี่ยแตกเหมือนกันเลย ผมก็เลยทำการ เนี่ยกัดขึ้นมาใหม่ เชื่อมแล้วกัดขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็แตกเหมือนกัน ทำให้มันเหมือนเดิมอ่ะ ให้มันใกล้เคียงเดิมอ่ะนะครับ เนี่ยนะครับ แข็งสายพานนะ แข็งพีเซ็กนะครับ ถ้าก้างขาดแล้วตัวนี้แตกไม่ต้องทิ้งนะ บอกไว้เลยนะ ที่นี่โรงกลึงช่างอ้อมบ้านโป่งสามารถทำได้นะครับ ทำให้มันเหมือนเดิม อาจจะไม่เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ใช้ได้แน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ